สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ วันนี้มากับใครครับผมสวัสดีครับ ท่านสทเล็ก <laughs> หลังจากที่ไม่ได้เจอ รถแมคโครครับ ก็หลายอาทิตย์เลย ส่วน สองคันก็ยังทำงานอยู่ที่ สุรินทร์แล้วก็ปราสาทนะครับ ส่วนเจ้าสมิโตโมก็เพิ่งย้ายกลับ ท่าตูมนะครับเพิ่งย้ายจากท่าตูมมา หมู่บ้านช้างนะครับ โอ้ พอดีก็ไม่ได้ ถ่ายคลิปด้วยครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝนตกนะครับก็ไม่ได้ทำงานนะครับ ก็วิ่งอยู่หนึ่งคันนะครับเป็นรถของเสี่ยเพลงครับ ลูกชายช่างน้อยนะครับ เดก้าปะทะกับเจ้าสมิตโมครับรุ่น6นะครับ SH130 นะครับพี่น้อง โอ้ คนขับ ไมโครก็คนใหม่ครับ ก็ ยังไม่ได้เข้าไปทักทายนะครับก็ได้ข่าวว่ามา ขับชั่วคราวหรือเปล่าก็ยังไม่มั่นใจนะครับ เนี่ย คันนี้จะประจำการอยู่ที่ หมู่บ้านนะครับ ส่วนสองคันก็ทำงานอยู่ที่ สุรินทร์กับปราสาทนะครับ ติดกันนะครับ นี่ฮะ เทใกล้ๆครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นนาของ เสี่ยเพลงนะครับเนี่ย โอ้ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง <coughs> เรามาดูอยู่ที่มุมสูงนะครับพี่น้อง โอ้นี่ฮะ น้ำครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เข้าฤดูฝนนะครับต้อง ทำใจนะครับ จิ้มดูครับ อู้ เสือเพลงครับ โอ้ ช่วงนี้ข้าวกำลัง เขียวๆเลยครับพี่น้อง ฝนตก นะวันนี้ก็ วิ่งอยู่หนึ่งคันครับเป็นรถของเสี่ยเพลง เอาบอกว่าคันเดียวเอาอยู่นะครับ เทใกล้ๆครับนี่ครับ ประมาณ200 เมตรครับ นี่ก็จะเป็น ดินก็เริ่มจะหายากนะครับเพราะว่าเข้าช่วงฤดู เกี่ยวข้าวแล้วครับเราก็เหลือแค่นี้นะครับ โอ้ เอ๊ะเสียงอะไรเนาะ โอ้โห โอ้ ช่วงนี้บรรยากาศดีครับ ลมเย็น มาแล้วครับน้องครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าเสี่ยเพลงจะขับรถ นุ่มเป็นพิเศษนะ ปกติในถ้ามาในเสียงนี่ ลั่นมาเลยนะครับพี่น้อง เอ้ย สอบถามนะครับเสี่ยเพลงบอกว่าคันเดียวเอาอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ดินก็จะเปียกหน่อยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเขาจะจัดหนักให้ดูครับ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นงานเที่ยวหรืองานเหมานะครับนี่ แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็น งานเหมานะครับ โอ้ ดินเปียกด้วย <laughs> กำลังคุยกันอยู่ครับ
ผมเอาไปหาหมอแล้ววันแล้วไม่ยอมไป
นี่ เพลงหมดยัง เพลง หมดยัง งานเที่ยว อ๋อน่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เที่ยวสุดท้าย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ